สามสาขานี้เหมาะกับเด็กวิทย์หัวใจศิลป์ที่เรียนเกี่ยวกับคณะแพทย์ เรียนเกี่ยวกับหมอแต่ไม่ใช่หมอ แล้วเรียนอะไรล่ะ จบไปเป็น ก่อนน้องๆจะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง U Passion Group กันด้วย และอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของทาง U Passion Online ทางด้านข้างนี้ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้โค้ชพี่บัสจะพามารู้จักกับสาขาที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคยอาจจะได้ยินชื่อมาบ้าง แต่ยังไม่รู้รายละเอียด เรียนเกี่ยวกับหมอ แต่ไม่ใช่หมอกับ สาม สาขาด้วยกัน ที่เหมาะกับเด็กวิทย์หัวใจศิลป์อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่น้องๆจะไปดูว่ามีสาขาอะไรบ้างนะครับ พี่โค้ชมีตัวช่วยดีๆสำหรับการเรียนต่อเข้ามหาลัยเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ปวดหัวไหมกับการเตรียมสอบเข้ามหาลัย เรียนที่ U Passion มีโค้ชส่วนตัวมืออาชีพ วางแผนการเรียนการสอบแนะนำให้หมด ไม่ต้องกังวล ราคานี้ชำระครั้งเดียวจนสอบติด รุ่นพี่สอบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครเลย
มาเริ่มกันที่สาขาแรกเลยนะครับ กับสาขาเวชนิทัศน์ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับหมอแต่ไม่ใช่หมอเรียนอะไรบ้างไปดูกัน สาขานี้นะครับจะเรียนเกี่ยวกับการผลิตสื่อทางการแพทย์ โดยเฉพาะการทำโปสเตอร์ การทำวีดิทัศน์ ภาพถ่าย หรือการผลิตหุ่นจำลองเป็นต้น เพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลทางการแพทย์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วย หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยได้เข้าใจกันมากขึ้น เรียน สี่ ปีด้วยกันสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับแพทย์ก็คือการเรียนกับอาจารย์ใหญ่ในช่วงปีที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่การผ่าตัดอะไรนะครับ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างทางร่างกาย เช่น กายวิภาคศาสตร์ จุลกายวิภาคศาสตร์ จบมาได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเวชนิทัศน์ สาขานี้นะครับ จบมาทำงานเป็นนักเวชนิทัศน์ ช่างภาพทางการแพทย์ นิติวิทยาศาสตร์ ได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ตอนนี้มีเปิดสอนอยู่เพียงที่เดียวนะครับ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น หากมีที่ไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับคือสาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ สาขานี้นะครับจะเรียนเกี่ยวกับการผลิตสื่อการเรียนการสอนทางการแพทย์ จะคล้ายๆกับเวชนิทัศน์เลยครับ โดยสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนนะครับแบ่งออกเป็น ห้า แขนงด้วยกัน เช่น วิดีโอ การวาดภาพ การถ่ายภาพ โมเดลกราฟิกจำลอง และคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ เรียน สี่ ปีด้วยกันสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนใกล้เคียงกับแพทย์นะครับ ก็คือการเรียนพื้นฐานด้านสรีระ เรียนกายวิภาคศาสตร์กับอาจารย์ใหญ่ เพื่อที่จะได้เข้าใจพื้นฐานของอวัยวะและกล้ามเนื้อ จบมาได้วุฒิเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ สาขานี้นะครับจบมาทำงานคล้ายๆกับสาขาเวชนิทัศน์เลย อาจจะเป็นนักศึกษาทางการแพทย์ หน้าที่หลักๆเนี่ยอาจจะเป็นการออกแบบตำรา ทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ ได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเลย หรือจะไปประยุกต์กับกราฟิกทางการแพทย์ก็ได้ครับ สาขานี้นะครับมีเปิด สอง ที่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง มหิดลศาลายา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล สอง พระจอมเกล้าธนบุรี สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มาถึงสาขาสุดท้ายนะครับกับสาขาที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่อยู่ในคณะแพทย์เหมือนกันกับสาขากายอุปกรณ์สาขานี้นะครับเรียนเกี่ยวกับการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้กับร่างกายเราเช่นแขนเทียมขาเทียมหรืออุปกรณ์ดามหลังเพื่อใช้กับคนที่มีความผิดปกติทางร่างกายเนี่ยให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมสาขานี้นะครับจะเรียนเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ด้วยเช่นเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างทางร่างกายอวัยวะต่างๆระบบการทำงานของร่างกายและได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ในกายวิภาคศาสตร์ด้วยเช่นกันนะครับสาขานี้นะครับจบมาได้วุฒิกายอุปกรณ์ศาสตร์บัณฑิตครับสาขานี้นะครับจบไปทำงานอะไรพอจะเดากันได้ไหมเอ่ย
ก็น่าจะทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ใช่หรือเปล่าคะโค้ช
ใช่แล้วครับสาขานี้จบมาทำงานเกี่ยวกับนักกายอุปกรณ์นักวินิจฉัยนักประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ที่รักษาผู้ป่วยโดยอุปกรณ์เทียมแต่ก่อนจะไปทำงานได้เนี่ยเราต้องสอบใบประกอบวิชาชีพนี้ให้ผ่านก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเปิดสอนอยู่เพียงที่เดียวคือมหิดลศาลายาแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับกับสามสาขาเวชนิทัศน์เทคโนโลยีศึกษาแพทยศาสตร์และกายอุปกรณ์ที่อยู่ในคณะแพทย์แต่ไม่ใช่หมอน้องๆน่าจะรู้จักสามสาขานี้มากขึ้นแล้วใช่ไหมครับหวังว่าน้องๆนะครับจะนำข้อมูลพวกนี้เนี่ยไปประกอบกับการตัดสินใจของน้องๆได้สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนี่โค้ชเอง อี พี นี้พี่โค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง U Passion Group กันด้วยและสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของ U Passion Online ทางด้านข้างนี้ได้เลยครั้งหน้าพี่โค้ชจะนำข้อมูลดีๆเรื่องอะไรมาฝากกันอีกนั้นสามารถติดตามนี่โค้ชเอง อี พี ต่อไปได้เลยส่วนวันนี้โค้ชพี่บัสขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ปวดหัวไหมกับการเตรียมสอบเข้ามหาลัย เรียนที่ U Passion มีโค้ชส่วนตัวมืออาชีพ วางแผนการเรียนการสอบแนะนำให้หมด ไม่ต้องกังวล ราคานี้ชำระครั้งเดียวจนสอบติด รุ่นพี่สอบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครเลย